สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องทำไปเรื่อยนะครับ นี่เราก็จะมารีวิวบอร์ด ที่ custom เองนะครับว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ <coughs> แล้วก็ feeling ในการเล่นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราก็มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ว่า ราคาเท่าไหร่กับ ตัวนี้นะครับ <coughs> ไอ้ตัวนี้เขาเรียก ทัด เอส เอ็ม หรือ Smooth Star จีนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะครับ พร้อมยางรองทัดนี่นะครับก็ยางรองทัดน็อตทุกอย่างที่เขาให้มา นี่ก็พร้อมประกอบเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ชิ้นที่สองก็จะเป็น ยางนะครับ เป็นล้อ ล้อยางนะครับ ขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบ ทับห้าสิบเอ็ด นะครับ ความแข็ง อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เอ นะครับ อันนี้ก็อยู่ราคาที่สั่งมาก็ สองร้อย เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ตัวนี้ ถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นดีครับ เพราะว่าผมเล่นไปแล้ว <laughs> ไอ้แล้วก็ ลูกปืนนะครับ ลูกปืน ลูกปืนนี้ก็เป็นของจีรี่นะครับ หกศูนย์แปด แล้วก็ เอเปก เก้า นะครับ ลูกปืน ราคา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ตัวนี้ ถามว่าลื่นไหมลื่นครับ โคตรลื่นเลย ดูนะครับ ขนาดหมุนเบาๆเนี่ยดู ยังลื่นขนาดนี้ แล้วก็ ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นบอร์ด บอร์ดนี้ก็จะมีขนาด อยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สิบ สิบ นิ้วนะครับ เป็นบอร์ดของทรง Smooth Star แต่ไม่รู้ว่ามันเหมือนหรือมันไม่เหมือน แต่ในนั้นเขาเขียนมาบอก แต่ถ้าเป็น Smooth Star มันก็จะมีพวกไอ้อะไรนะ เป๋าตัวนี้ให้ แต่อันนี้ก็เป็นแค่ทรงมันเฉยๆ ไม่ใช่ แบบก๊อปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม้เมเบิล เจ็ดชั้นนะครับ ของแคนาดา มันก็เขียนมาอย่างนั้นนะ วันนี้ผมก็ไม่รู้ ผมก็สั่งสั่งตามเขามา แล้วก็ ราคาบอร์ดนี่ก็อยู่ที่ เก้าร้อย บาทกับพร้อมส่ง ราคาบอร์ด ตัวนี้บอร์ดใหญ่ครับ เหยียบเต็มเท้าดูครับ ดู จากฝ่ามือผมนี่จับ ใหญ่มาก ก็เจาะรูมาให้สี่รู เจาะรูมาให้แล้ว แล้วก็ grip tape นะครับ grip tape นี่ก็อยู่ที่ ร้อยหกสิบบาท grip tape นะครับบวกค่าส่งมันตกร้อยแปดสิบบาท grip tape grip tape กระดาษทรายนะครับอย่างนี้ นี่ก็มาตัดมาแปะเองแต่ไอ้ไอ้ไอ้ลายนี้อันนี้เป็น ของผมเขียนเองนะครับ เห็นไหมด้วย อันนี้กล้องมันกลับมัน <coughs> แล้วก็มียางกันกระแทกด้านข้างครับอันนี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าบาทนะครับ แต่ หลักๆแล้วนะครับ พอมาประกอบแล้วก็จะได้วิวเบสล้ออยู่ที่จากตรงนี้จากหัวน็อตตรงนี้มาหัวน็อตตรงนี้ อยู่ที่ประมาณสิบเก้านิ้วครับ แต่ ความเร่งความลื่นถามว่าเล่นดีไหมมันก็ โอเคครับกับราคานี้มันก็ไม่ได้แพงมาก ราวๆก็ได้อยู่ที่ไม่เกิน สองพันห้าร้อย เลย สองพัน หน่อยๆไม่เท่าไหร่กับราคานี้นะครับ แล้วก็ไปดูฟีลลิ่งในการเล่นท้ายคลิปนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ แล้ว อี พี หน้ามาดูกันนะครับว่า ผมจะมารีวิวบอร์ดตัวไหนหรือจะทำอะไร ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่ก็จะ เล่นในบ้านนะครับ